ในทุกเช้า
Mariée Avenue ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะพี่ก้อยมาจัดงานที่นี่แล้วนะ หลังจากที่เราได้มา inspect นะคะ มาจัด Open House แล้วเราก็ได้มาจัดงานที่นี่แบบ เต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นงานแต่งงานของคุณเคนและก็คุณหนูนาค่ะ เราใช้สถานที่ด้านนี้เลย เราใช้ outdoor เป็นหลักนะคะ เพื่อที่จะทำพิธีแลกแหวนแล้วก็ทานเลี้ยงดินเนอร์กันค่ะ แล้วก็ส่วนของบาร์นะคะ ส่วนของห้องจัดเลี้ยงเราจะใช้ after party กัน บอกเลยว่าวันนี้อากาศดี ดีนะคะ แดดกำลังสวยนะคะ แล้วก็โอ้โหต้นไม้ดอกไม้นี่แบบเป็นใจทุกๆอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการจัดงานที่นี่กันนะคะ บอกได้เลยที่นี่นะ ใครที่กำลังหาสถานที่จัดงานแนวสวนสไตล์ French Cottage แบบนี้นะคะ ที่นี่ต้องห้ามพลาดมาดูกันนะคะ รับรองว่าปลื้มรับรองว่าชอบ แบบที่พี่ก้อยชอบแน่นอนค่ะ
มากมาย เรานั้นต่างเป็นท่วงทำนอง ผสมคำร้องที่เพราะกว่าเพลงไหน เหมือนกันได้กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้หัวใจเดียวกัน Harmonize Harmonize ตั้งแต่เธอเข้ามา ทุกสิ่งก็ดูเปลี่ยนไป ฉันนั้นรู้สึก ได้ถึงคำว่าใช่ ตั้งแต่นาทีที่เริ่มผูกพันโอ้ เป็นความลงตัวของหัวใจ คนเดียวที่ใจฉันเฝ้ารอ เธอฉันพอดีและเธอดีพอยังมากมาย เรานั้นต่างเป็นท่วงทำนองผสมคำร้องที่เพราะกว่าเพลงไหน เหมือนกันได้กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้หัวใจเดียวกัน เหมือนกันได้ กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้ หัวใจเดียวกัน